สวัสดีค่ะ มาดามเคนสาวอุดรคนพลัดถิ่นวันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องค่ะ ได้รับพัสดุมาจากเมืองไทยและก็มาจากต่างรัฐนะคะ เรามาแกะกล่องแรกเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากได้มานานมากนะคะเพิ่งสั่งมา ก็เดี๋ยว อะไรที่เราขาดไม่ได้ เราไม่มีเนาะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราก็กินสิ่งของอร่อยไม่ได้นะคะดูก่อนนะ ได้มานานแล้วยังไม่แกะเลยแทนแทนแทนหม้อหมูกระทะนั่นเองนะคะ นี่ดูสิอะไรที่ฟินเวอร์มากเลยอะเนี่ยหมูกระทะค่ะ มาพร้อมกับเตาถ่านนะคะ นี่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 สุดยอดมากนะคะ เตาถ่านนี่หม้อต้มด้วยนะคะ เป็นชุดเลยอะโอ้โห อันนี้สุดยอดค่ะ นี่นะคะ เป็นหม้อชุดสั่งมาจากไทยนี่ไว้แต่กินหมูกระทะกันแล้วนะคะ ชุดที่หนึ่งเนาะทีนี้กล่องนี้เอาหนักมาก <laughs> อันนี้ส่งตรงมาจากเมืองไทยเลยนะ เพิ่งมาถึงนะคะ เราจะมาแกะกล่องกันเลยต้องหนักมากเลยอะ่ะ <laughs> สีโอ้โอห่ออย่างดีเลยอะ่ะ แกะยากแกะยากแกะยากนะแกะไม่ได้ กล่องนี้หนักมากนะ จริงๆอ่ะมาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอ้ายเป็นสิ่งที่อยากได้มานานนะคะพัสดุห่ออย่างดีเลยอะโอ้โห มันคือยาหม่องนั่นเองนะคะ ขวดใหญ่เบิ้มเลยอะไซส์ใหญ่เลยรอบนี้นะคะ สั่งมาทั้งหมด 20 โหลนะคะ 240 ขวด ค่าส่งก็แพงอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งของจากไทยและ ship นะคะ แนะนำให้ ship ผ่านบริษัท Easy Ship หรือว่า DHL Express นะของจะถึงแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีเสียหายเลยนะเขาแพ็คให้อย่างดีเลยอะ่ะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 แล้วนะคะ สีเขียว 10 ละ 11 12 13 14 15 16 17 18 สีเขียวมีทั้งหมด 18 18 นะคะ และทีนี้เรามานับสีเหลืองนะ อันนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สีเหลือง สี่ สี่ก็คือ 2 โหลนะ อันนี้เอาไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วอีกกล่องนึงนะคะ นี่ก็ยาหม่องเหมือนกันนะ หนักมากอะ ดีใจที่สุดก็ได้ตัวนี้แหละค่ะ อยากแนะนำเลย เราไม่ต้องไปซื้อของผ่านคนกลางเลยนะคะ เราสั่ง อันนี้สั่งให้ญาติ สั่งให้นะคะ เพราะญาติเป็นเภสัช ก็ได้ในราคาส่งมานะคะ เสียค่าชิปปิ้งมา ก็ถือว่าคุ้ม คุ้มสุดๆ นะคะ นี่ แกะกล่อง แทนแทน แพ็คอย่างดีเลยนะ 9 20 นะคะ นี่ สีเขียว 20 โหล อันนี้ 8 ก็คือ 2 2 4 8 9 10 10 โหลเหมือนกันนะคะ สีเหลือง ที่ร้านลูกค้าจะใช้สีเหลืองและสีเขียว บางคนชอบสีเขียวสำหรับแมลงกัดต่อยหรือว่าเป็นแพ้นะคะ ส่วนสีเหลืองนี่สำหรับคนที่เป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ที่ร้านจะใช้เยอะมากนะคะ ฝากแนะนำด้วยนะคะ วันนี้มาดามเคขอตัวกลับก่อนนะคะ ต้องไปทำงานค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามานะคะ งั้นก็สวัสดีค่ะ